สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะนะเรามาขอสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ โอเค สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> พูดเยอะไปไหมเนี่ยโอเค แสงตรงนี้มันโอเคกว่านะ วันนี้เรามาที่บ้านคุณย่าของแฟนนะคะ เรา คุยกันกับแฟนไว้ว่า จากเมื่อคืนนะ เราคุยกับแฟนไว้ว่า อยากจะทำอาหารไทยให้กับ ญาติของแฟนทานนะคะ ก็ใกล้จะปีใหม่ของจีนแล้วเนาะ ก็เลยแบบว่า ถือโอกาสเลย พรุ่งนี้เราไปซื้ออาหารแล้วก็ทำอาหารไทยให้กับญาติของ เธอกินดีไหม จริงๆแล้วแผนการนี้แฟนเป็นคนคิดขึ้นมานะ ขอทำในวันนี้ก็คือข้าวมันไก่ค่ะทุกคน ข้าวมันไก่แล้วก็ปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเตรียมเครื่องเคียงกันก่อนนะ โอเคค่ะ ที่เราใส่ลงไปในน้ำซุปก็จะมีรากผักชี แล้วก็ใส่ขิงลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครมีคนอหมูหรือคนอไก่ก็ใส่ไปได้นะ ใส่ลงไปด้วยค่ะ แต่นี่เราจะใส่เป็นคนอไก่นะคะ เราสามารถใส่ไก่ไปในน้ำเย็นได้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะค่อยๆให้เนื้อไก่หนังไก่มันค่อยๆสุกนะคะ มันจะได้ไม่แตกหนังไก่จะได้ไม่แตกแล้วก็จะได้สวยงามค่ะ หลังจากที่เรารอให้ไก่สุกนะคะ เราก็จะมาเตรียมเครื่องทำน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมี กระเทียมสับ ขิงสับ พริกชี้ฟ้าสับ แล้วก็ผักชีซอยนะคะ หลังจากน้ำซุปไก่ของเราได้ที่แล้วนะคะ เราจะมาผัดข้าวแล้วก็หุงข้าวค่ะ ทีแรกว่าจะใช้เป็นมันไก่นะคะ แต่ทีนี้มันไก่มันไม่พอ เราก็เลยใช้เป็นมันหมูแทนนะคะ เราจะเริ่มผัดโดยใส่ขิงหั่นแล้วก็กระเทียมหั่นซอยนะคะ ผัดให้หอมหลังจากนั้นเราก็จะใส่ข้าวลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราจะผัดข้าวไม่นานนะคะ แค่ให้ส่วนผสมมันเข้ากันให้ข้าวกับน้ำมันกระเทียมเจียว แล้วก็ขิงเจียวให้มันเข้ากันพอดี เราก็ตักใส่หม้อหุงข้าวได้เลยค่ะ แล้วก็เตรียมหุงค่ะ
Can you hear me?
แล้วเราก็เตรียมน้ำซุปต้มไก่ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เทใส่ลงไปหุงข้าวได้เลยค่ะ เราจะใช้น้ำซุปไก่แทนน้ำเปล่าหุงข้าวนะคะ
这么 easy.
好了吧
哎呀呀呀！
？And 是不是？And 是不是？And make this with sauce. เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำน้ำจิ้มกันนะคะ เดี๋ยว เราหุงข้าวไปแล้วเมื่อกี้ แล้วก็เวลารอให้ข้าวสุกเราก็จะมาทำน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มของข้าวมันไก่ก่อนนะคะ โอเคนะ โอเคในส่วนของน้ำจิ้มข้าวมันไก่เราจะใช้ไอ้นี่แทนนะคะ แทนเต้าเจี้ยวของไทยนะคะ ส่วนตัวแล้วเต้าเจี้ยวของไทยจะเป็นรสชาติที่เค็มเค็มมากกว่า และอันนี้รสชาติอร่อยมันใช้แทนกันได้นะคะเป็นเต้าเจี้ยวเกาหลีดูสิคะ ไม่มีแล้วเหลือแค่นิดเดียว หมดแล้วหมดเลยนะคะ เราก็จะใช้อันนี้ไป โอ้ เดี๋ยวเราจะเอาให้หมดเลยอยู่ต่างประเทศอะเนาะ เป็นกระเทียมซอยนะคะ แล้วก็นี่คือพริกจินดาแดงซอย มีขิงซอย แล้วก็ต้นหอมนะคะ ต้นหอมซอยเนี่ย เราจะแบ่งไว้สำหรับทำ น้ำจิ้มราดกับปลากระพงนึ่งมะนาวนะคะ
อิ๊วขาว แล้วก็ซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็มีน้ำตาล เดี๋ยวส่วนผสมจะลงให้ดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่เราจะใส่ไป2ช้อน เพราะว่ากินหลายคน ใส่ไป3ช้อนเลยก็ได้ 3ช้อน ส่วน ซีอิ๊วดำหวาน เราขอใส่ไป1ช้อนนะคะ ซีอิ๊วดำหวานเราใส่ไป1ช้อนนะคะ
这个我不知道你这边又下了单的，这是之前的嘞，
开心，开心，
是之前买的。
开心。
你跟菲菲两个不在讲我，
开心，
啊？
你家里有醋，你又去买。
就是这个啊，
他都这里是红醋哎。
就是那个酒都有啊。
不是。
哪香肠啊？
我就想吃香肠，我叫去几个拿，
拿钥匙。
找个鱼肉。
我把这个都掀掉了。
我的
洗了下来。
对不对？那拿到这个会关系我。
我爸爸给一样。
搞进去啦！
我叫小子在一起的洗的，有一件裤子，两件短裤，我就又去开，我就把那个开了。
把好了，把电视开好了。
他就
去了，
你得给我们换一个。
没
我得给我们换。
叫红去，叫
没去搞这些什么机子来吧？洗洗洗洗来的，电视机电视机来。
我这是这个。
我这个几人造
叫姑娘。
希望我们最后换一个。
我
就怕个几人造不是
哦。
干嘛？
他们俩吃香肠，你再去拿两斤香肠上来。
我没钥匙。
哦，在这里，
钥匙不是在这个底下。
今天记得放在这里。可以拿两个小时一边放。
啊？
我在这里一个小时一边放。
拿个菜刀给我。
我拿下去。
这个，拿个菜刀给我，
这里有剪刀。
不要，我你过去拿楼一起
哎哎，快点，我要哎。
这个羊毛比较长，可能绑一些什么。
你去哪里玩呢？
圆圆呢？
圆圆去外面玩了。
帮我拿个这个
哪个？
这个篮子，这个药放在这里。
希望把那个灯子摆一下嘛。那行不行啊？哈哈。不动。
没有了，没有饭了是吧？
有啊，有好多饭。
有好多饭。
饭装到那师傅饭里有。
嗯，还少在这里。
你快了。
我们切的一根一根的丝，还会打分。
他吃洋葱跟吃苹果一样。
动鼻子吧，这个东西真的。
炒蛋吃啊。
อร่อยมากเลย
吃生肉还比炒蛋更好吃。
吃生的还炒蛋，比好蛋还好。
嗯。都是吃生。
吃生的。
嗯，吃的好啊。
吃生的橘子也好，对身体好，因为它现在一定要经过这个盐水。
来呀，快来，来呀！哥哥都吃饭饭喽，你吃不吃饭饭？
没就没一点，
多少来一个礼拜？
他一个优点，
一、
打了他一句，这不叫两句他就不叫了啊。
二、二。
妈妈来，我打他啊，我打他就不敢，他就哭啊。
อิ่มแล้วนะคะ เราอิ่มแล้วแต่ว่ายังเหลือคุณตา เราจะเรียกว่าอะไร
我
ปู่
民族阿姨，民族阿姨在民族的，
เรียกเหลือคุณปู่คุณปู่แล้วก็เหลือแฟนเรานะคะ ที่ยังกินอยู่
这个有啊，还有组织的来搞的，
ทุกคนสังเกตได้เลยนะว่า
反对那个这是毛
มันอร่อยหรือไม่อร่อยดูจากกับข้าวนะคะ ดูจากกับข้าวเรา
不服输嗯。
我昨天走到哪里？
เกลี้ยงค่ะทุกคน
走到那个新城区那个海淘那里，挖出来，给我妹妹妹夫三个人，
จากการสอบถามบอกว่า
走了12000 多步。
อร่อยมากค่ะไหนเสียงยืนยัน แล้วก็好吃不好吃
他就不要走。
好吃好吃ค่ะแปลว่า好吃好吃แปลว่าอร่อยนะคะ
下去，不听话，这个嘟，
โอเคเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะขอบคุณค่
你不听话，不听话，那个嘟。
泰国的那个搞体育运动还蛮顽强的，刚才看了泰国的决赛。
ะ บ๊ายบาย